ดำเนินในความรัก พี่น้องครับพระคำของพระเจ้าจากพระธรรมลูกาบทที่6นะครับข้อที่27จนถึงข้อที่28นะครับบอกกับเราเช่นนี้ครับ แต่เราบอกพวกท่านที่กำลังฟังอยู่ว่า จงรักศัตรูของท่านจงทำดีกับคนที่เกลียดชังท่าน จงอวยพรแก่คนที่แช่งด่าท่านจงอธิษฐานเพื่อคนที่ทำร้ายท่าน ใครตบแก้มของท่านข้างหนึ่งจงหันอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วยใครเอาเสื้อคลุมของท่านไปถ้าเขาจะเอาเสื้อด้วยก็อย่าหวง จงให้แก่ทุกคนที่ขอจากท่าน และถ้าใครเอาสิ่งของของท่านไปก็อย่าทวงคืน จงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน พระธรรม ลูกาบทที่6นะครับข้อที่27จนถึงข้อที่31ผมกำลังพูดถึง การดำเนิน ในความรัก นี่เป็นความรักที่เราพึงมีต่อศัตรูนะครับต่อศัตรูของเรา นะครับ แน่นอนครับเราไม่ต้องการมีศัตรูแต่เมื่อเรามีศัตรู เราจะปฏิบัติกับศัตรูของเราอย่างไรนี่เป็นคำสอนจากพระคัมภีร์นะครับจากพระคริสตธรรมคัมภีร์และเป็นถ้อยคำขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่บอกกับเราให้ดำเนินตามผมยกตัวอย่างนะครับพี่น้องครับหากมีคน4ประเภทที่เป็นศัตรูของท่าน 1. เป็นศัตรูของท่าน นะครับเป็นศัตรูของท่านก็คือเขาทำอย่างไร เป็นศัตรูก็คือเขาไม่อยากเห็นท่านได้ดิบได้ดี นะครับเขาอิจฉาท่านเลือกที่จะเป็นศัตรูกับท่าน ไม่ยินดีแต่ยินร้ายกับท่าน นี่เป็นศัตรูนะครับ ไม่จะเป็นศัตรูคู่อาฆาตหรือศัตรูคู่แค้นนะครับพี่น้องครับนี่เป็นวิธีที่เราจะจัดการพวกเขา ตามแบบฉบับของพระเยซูคริสต์นะครับ นั่นก็คือให้เราหนึ่งนะครับรักศัตรูของเรา นะครับหากเรามีคน4ประเภทนี้นะครับ อยู่รอบๆเราก็คือ1เป็นศัตรูของเราสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือการรักเขาครับพี่น้องครับเรารักเขานะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่สวนทางกับความคิดของเราใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อใครก็ตามที่เป็นศัตรูกับเราสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือตาแทนตาฟันแทนฟันนะครับเขาทำอย่างไรเราจะทำแบบนั้นตอบ แต่นี่ไม่ใช่วิถีทางของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเป็นวิถีทางที่มันเกินความคิดของเราเกินความคาดหวังของเรานะครับเกินความควบคุมของเรานั่นก็คือพระเยซูสอนให้เรารักศัตรูครับพี่น้องครับดังนั้นนะฮะถ้าเรามีศัตรู เราต้องตั้งธงครับรักเขาครับรักเขา แน่นอนครับเราไม่สามารถรักด้วยหัวใจหรือความรักของเราหรอกครับเราต้องขอความรักนั้นจากพระเยซูคริสต์รักเขาด้วยความรักของพระเจ้านะครับคนประเภทที่สองก็คือคนที่เกลียดชังเรานะครับคนที่เกลียดชังเรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเขาก็จะเกลียดชังเรานะครับถ้ามีคนประเภทนี้อยู่รอบข้างท่านสิ่งที่ท่านจะต้องทำกับเขาสำหรับคนที่เกลียดชังเราก็คือทำดีกับเขาครับ พระคัมภีร์สอนว่าอย่าให้เราทำชั่วตอบแทนชั่วแต่ให้เราทำดีตอบแทนชั่วหากเขาเกลียดชังเราไม่เป็นไรครับ เราทำดีกับเขา ลองคิดดูนะครับว่าอะไรที่เราจะเรียกว่าดีได้ให้เราทำดีนะครับแต่ถ้าเรามันเป็นเรื่องร้ายก็ต้องขอพระเจ้าช่วยครับที่เราจะหันกลับมาตั้งสติว่าคนที่เกลียดชังเราฉันจะต้องดีกับเขาครับทำดีกับเขา ช่วยเหลือเขา อธิษฐานเผื่อเขา ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับคนประเภทที่3นะครับที่อยู่รอบข้างเรา หากมีคนที่แช่งด่าท่านนะครับเจอหน้าท่านไม่ได้ครับเจอหน้าปุ๊บแช่งด่าปั๊บเจอหน้าท่านปุ๊บโอ้โหก็ด่ากราดเลยนะครับด่าเสียหายสิ่งที่เราทำได้และสิ่งที่พระเยซูสอนเราคืออวยพรเขาครับพี่น้องครับอวยพรเขาคนที่แช่งด่าเราให้เราอวยพรเขาเราจะอาจจะอวยพรด้วยคำพูดแต่ต้องพูดด้วยใจจริงนะครับเพราะว่าพระเจ้าจะตรวจสอบท่านหากท่านกัดฟันพูดแล้วก็อวยพรนะครับไม่ใช่ครับเราจะต้องอวยพรด้วยน้ำใสใจจริงอวยพรจริงๆนะครับไม่ใช่อวยพรแบบส่งๆไปหรือว่าพอไปทีนะครับแต่ให้อวยพรอย่างจริงใจด้วยความรักของพระเจ้าครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับด้วยกำลังของเราความคิดความรู้สติปัญญาของเราผมว่าเราทำไม่ได้หรอกครับแต่เราต้องพึ่งพระเจ้าและเราทำได้แน่นอนครับและก็คนประเภทที่4นะครับที่ อยู่รอบข้างเราแล้วก็มักอยากจะทำร้ายเราทุกรูปแบบที่เขาคิดได้ที่เขาประดิษฐ์ได้ ทำร้ายเราด้วยคำพูดของเขาทำร้ายเราด้วยวิธีการของเขาทำร้ายเรานะครับด้วยการ เซตฉากนะครับเซตฉากหรือว่าจัดฉากต่างๆเพื่อที่จะทำร้ายเรานะเหมือนยิ่งกว่าฉากหนังเลยนะครับเตรียมอุปกรณ์เตรียมคนนะครับเตรียมเหตุการณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำร้ายทำให้เราเสียชื่อเสียงทำให้เราถูกหมิ่นประมาททำให้เราถูกเสียหายนะครับสิ่งที่เราทำได้นะพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเรา นะครับอธิษฐานเพื่อคนที่ทำร้ายเรานะครับ ขอพระเจ้าช่วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นมิติในฝ่ายวิญญาณเมื่อเราอธิษฐานเพื่อใครสักคนและโดยเฉพาะคนนั้นที่ทำร้ายเรานะครับเราอธิษฐานเผื่อเขาครับพี่น้องครับขอพระเจ้าได้ยกโทษความบาปผิด ของเขา ที่เขาคิดทำร้ายเรา ขอพระเจ้าได้ทรงพระเมตตาขอพระเจ้าได้ให้เขาหันใจออกจากการคิดประดิษฐ์ความชั่วใดๆก็ตามอยู่ในความคิดจิตใจของเขาที่จะ เล็งมาหรือพุ่งเป้ามาที่เรา นะครับแล้วขอพระเจ้ายกโทษนะครับคือคนแบบนี้นะครับเราต้องทำในมิติฝ่ายวิญญาณครับคือการอธิษฐานเผื่อครับคือมอบการแก้แค้นของเราไว้กับพระเจ้านะดังนั้นนะครับพี่น้องครับนี่คือความรักที่เราจะ ทำต่อศัตรูของเราความรักที่พึงมีนะครับความรักที่พึงมีต่อศัตรูของเรานะครับคือการหนึ่งนะฮะถ้าเป็นศัตรูนะให้รักเขานะครับคนที่ด่าเราก็ให้อวยพรเขาคนที่เกลียดชังเราให้ทำดีกับเขานะครับคนที่เกลียดชังนะครับ ให้เราทำดีคนที่อวยเขาเรียกว่าแช่งด่าเราให้เราอวยพรเขานะครับแล้วก็ให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายเราทั้งทำร้ายกายของเราและโดยเฉพาะทำร้ายจิตใจของเราเราอธิษฐานกับพระเจ้านะครับเรารู้สึกอย่างไรเราบอกกับพระเจ้านะบอกกับพระเจ้านะครับพี่น้องครับแล้วการของท่านนะครับวิถีทางต่างๆที่ท่านทำอยู่นะผมเรียกว่าดำเนินในความรัก ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและสันติสุขนั้นที่เกินความเข้าใจของเราจะคุ้มครองความคิดและก็จิตใจของเราไว้นะครับแต่หากท่านทำสิ่งที่ตรงข้ามหรือทำอย่างเดียวกันกับศัตรูของท่านหรือ ท่าน ใครก็ตามที่คิดนะหรือว่าท่านมองว่าเขาเป็นศัตรูนะครับหากท่านทำอย่างเดียวกับที่เขาทำกับท่าน เราเป็นทุกข์แน่นอนครับ แต่นี่คือวิถีที่ท่านจะพบสันติสุขเป็นวิถีทางที่ท่านจะพบทางออกเป็นวิถีทางที่ท่านจะมีสันติสุขในจิตใจในชีวิตและเป็นอิสระนะครับจากคุก ที่มันขังอยู่ในหัวใจของเรานะครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับพี่น้องครับดำเนินในความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าจะสามารถชนะใจศัตรูได้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับหากท่านต้องการคำหนุนใจทิศทางในการดำเนินชีวิต กำลังใจคำอธิษฐานเผื่อติดตามช่องนี้นะครับ WTM Connect TV ครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ